จากวิกฤตทางด้านของประชาธิปไตยที่เกิดขึ้นกับรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในขณะนี้นะครับโดยเฉพาะกับการถูกคุกคามล้มล้างจากม็อบประชาธิปัตย์นั้นก็ทำให้ผู้คนที่รักประชาธิปไตยในนามของสหพันธ์อีสานล้านนาปกป้องประชาธิปไตยจึงได้มีการรวมตัวกันเกิดขึ้นนะครับเพื่อเป็นการยืนหยัดต่อต้านกับฝ่ายปฏิปักษ์ต่อระบอบประชาธิปไตยติดตามได้ในรายงานจากทีมข่าว ดี เอ็น เอ็น
นี่คือพลังของผู้รักประชาธิปไตยที่ต้องการแสดงให้ผู้คิดออกมาต่อต้านและคิดล้มล้างระบอบประชาธิปไตยในขณะนี้ได้รู้นะครับว่ายังมีคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ที่ยังต้องการระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับ เสื้อยืดสีขาวที่สกรีนข้อความเทิดทูนในหลวงรักพระบรมคือหนึ่งในกิจกรรมที่สหพันธ์อีสานล้านนาเพื่อปกป้องประชาธิปไตยจัดขึ้น เพื่อแสดงให้เห็นว่าคนเสื้อแดงทั้งประเทศก็มีความจงรักภักดีในสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่ได้มีความคิดล้มเจ้าหรือล้มสถาบันตามข้อกล่าวหาที่ฝ่ายตรงข้ามมักหยิบยกขึ้นมาใส่ร้ายโจมตีป้ายสีเพื่อหาผลประโยชน์ทางการเมืองเข้าตัวเอง วงสัมมนาเน้นย้ำไปที่การปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์สถาบันสูงสุดที่คนไทยทุกคนเทิดทูนไว้เหนือหัว ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะนำไปใช้แอบอ้างหาประโยชน์ให้เฉพาะคนไทยกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือคนไทยกลุ่มเดียวไม่ได้ พร้อมกับการให้ความสำคัญกับการปกป้องระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ที่การเคลื่อนไหวต้องเป็นไปตามข้อกฎหมายและอยู่ภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญ โดยขบวนการคนอีสานปกป้องประชาธิปไตยเน้นไปที่การจัดตั้งขบวนการให้เป็นรูปธรรมเพื่อต่อสู้กับฝ่ายที่เป็นปฏิปักษ์กับระบอบประชาธิปไตย โดยเร่งจัดตั้งกองกำลังอาสาปกป้องประชาธิปไตยให้ได้จังหวัดละ หนึ่งหมื่น คน ขณะที่สมัชชาปกป้องประชาธิปไตยลานาก็มีแนวความคิดที่ใกล้เคียงกันคือการจัดตั้งกองกำลังอาสาปกป้องประชาธิปไตยโดยมอบหมายให้อาสาสมัครแต่ละคนหาอาสาสมัครเพิ่มให้ได้อย่างน้อยคนละหนึ่งคน
จะบอกว่าไม่จงรักภักดีวันนี้ท่านพายัพ ได้รวมหัวใจของคนทั้งชาติมาไว้ที่นี่แล้วครับ เป็นหนังสือที่ชัดเจนที่สุด เทิดทูนในหลวง เรารักพระบรม นี่คือการประกาศชัดเจนว่าคำโจมตีต่างๆไม่มี ดังนั้นทุกคนที่มานี่มีสิทธิ์จัดตั้งสหพันธ์ตามกฎหมายและมีสิทธิ์ต่อต้านการรัฐประหารที่ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญนี้ถูกไหมครับอ่ะ แล้วทำไมต้องมีกองกำลังแล้วดูสักหน่อยนะครับมาตราเจ็ดสิบสามครับ มันบัญญัติไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญก็มี กฎหมายอาญาก็มีพลเมืองดีนี่ต้องช่วยเหลือราชการถูกไหมครับ แล้วการปกป้องประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเป็นหน้าที่พลเมืองดีใช่ไหมครับ แล้วผิดอะไรวะ
วันนี้เราต้องประกาศอิสระทางภาษีได้แล้ว มันเอาภาษีของเราไปหล่อเลี้ยงคนกรุงเทพ ไม่ยุติธรรมครับ ดูแม่เมาะลำปาง ท่านเชื่อไหมครับ ว่าขยะมูลฝอยมลภาวะมากมายเกิดจากคนลำปาง ภาษีเสียที่ไหนรู้ไหม เสียกรุงเทพ ไฟฟ้าใครใช้รู้ไหมครับคนกรุงเทพใช้มันยุติธรรมสำหรับคนภาคเหนือหรือเปล่าจริงไหมครับพ่อแม่พี่น้อง กูไม่ให้ใช้ไฟฟ้าซะเลยดีไหม กูไม่ไม่เปิดน้ำให้มึงใช้เลยคนกรุงเทพมันจะอยู่ได้ไหมเล่า ดีไหมเล่า เห็นมึงชอบไอ้ไอ้เทพเทือกมาก ก็เอาเลย เอาแบ่งประเทศเป็นสองระบบกูไม่ได้แบ่งแยกแต่กูแบ่งเป็นสองระบบกรุงเทพกับภาคใต้เอาไอ้เทพเทือกเอาระบอบไอ้เทพเทือก แต่ที่เหลือทั้งหมดเอาระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเอาไหมเอ่ย
กลุ่มคนเหนือและคนอีสานต่างสะท้อนผ่านการเสวนากลุ่มย่อยไปในทิศทางเดียวกันถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการปกป้องประชาธิปไตย โดยต่างเห็นพ้องในการจัดตั้งกองกำลังอาสาปกป้องประชาธิปไตยขึ้นตั้งแต่ในระดับท้องถิ่นเพื่อเป็นเครื่องมือขับเคลื่อนที่สำคัญในการขัดขวางขบวนการปฏิวัติรัฐประหารที่ยังคงไม่จางหายไปจากสังคมแบบไทยๆ ทีมข่าว ดี เอ็น เอ็น รายงาน